ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ถังซานไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ คงต้องรอดูว่าเจ้าจะรับการทดสอบไหวหรือไม่ การเลาะกระดูกวิญญาณขาแมงมุมจะเจ็บปวดมาก
อุ้ย
เจ้าไม่มีดวงจิตเทพสมุทรปกป้องประสาท
อืม
เป็นไปได้ว่าเจ้าอาจตายเพราะทนความเจ็บปวดไม่ไหว
อืม
ข้าพร้อมยอมรับ
ลูกธนูยิงแล้วไม่หวนกลับ เจ้าคิดดีแล้วนะ
ข้าพร้อมแบกรับความเจ็บปวดในครั้งนี้
เออ โอ้ยอลังการเลยขนาดนั้น
ถ้าได้ก็ต้องได้แบบความภาคภูมิใจอะว้า
อุ้ยกระดูก แตก โอ้ แตกไปทีละขาว่ะ
อุ้ยจิตข้างในแบบแตกซ่าน
โอ้
ไม่ได้ ด่านสุดท้ายของเจ็ดธรรมอารมณ์แล้ว ต้องอดทนให้ได้ ห้ามสลบเด็ดขาดเฮ้ย
โอ้โห
นี่ นี่ทดสอบความชอบเหรอ นี่มันทำความเจ็บชัดๆ เสี่ยวซาน
โอ้โหดเกินอันนี้นะ ได้สองอันนะเพราะแตกหมด
อ๋อ
หนู อะไรอ่ะ
อุ้ยเปลี่ยนเป็น
โอ
ผ่านการท้ดสอบที่เก้าด่านที่เจ็ด กระดูกวิญญาณขาแมงมุมวิวัฒนาการเป็นเทพสมุทรแปดปีก
เป็นปี เป็นเหมือน เหมือนปีก
แปดปี อ๋อ
ที่แท้ก็เป็นหนึ่งในการทดสอบความชอบ คำว่าฟ้าหลังฝน หากไม่เคยเจ็บปวดแสนสาหัสแล้วจะสัมผัสถึงความสุขได้ยังไง
อืม ใช่
ไหน
ต้องเจ็บก่อน
ขอบคุณท่านเทพสมุทร ข้าผ่านการทดสอบแล้วจากนี้ คงเป็นการคืนสภาพดวงจิตเทพสมุทร
ส่วนมุกวานเม็ดนี้ไม่แน่ว่าอาจช่วยในการสืบทอดเทพสมุทรได้
อ่าลองดู
ยกสัตว์เกลียวขึ้นนิจนิรันดร์ จิตเดิมแห่งศาสตราเทพ
เขารู้จักวิธีใช้ได้ยังไงวะเนาะ
โชติช่วงอีกครา
เออ
เก่งจัง
ทั้งที่ให้โดยไม่รู้ว่าคืออะไร
พิธีเทพสมุทรสวมใส่เกราะ
อุ้ย
เริ่มได้
อยากเห็น
เชเด
อยากเห็นชุดเกราะ ว้าวตึงตึงตึง วู
เออตาเหมืองมามือขวาของข้า
้ ตาหมิง
เออตาหมิง <laughs> เออหมิง
ตาเหมิงอะ
<laughs> มาแขนซ้าย
อู้
ลายคิงคองเออ
ว้าวโคตรเท่
โอ้เท่
เวลาใส่แต่ละอันอะ แม่กระดูกแม่เอ้ยไม่ใช่กระดูกแม่ <laughs> กระดูกวิญญาณ
ขาขวาป่ะกระดูก กระดูกวิญญาณขาขวาแม่ ขาซ้ายลายปลาวาฬนี่
โหทั้งร่างกายแทบจะมีแต่กระดูกวิญญาณ
เออเป็นชุดเกราะทองหมดแล้วมั้งอ่ะ
เออ
เกาะตัว
มาตัว
ปีศาจวาฬเพชฌฆาต เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ปล่อยผม
อ๋ออู
อ๋อ้ใส่เกราะ
กระดูกหัว
เกราะที่หัวด้วย
โอ้โหปีก
โอ้โห
โอ้โห โอ
เฮ้ยอย่างเท่
้ยอย่างล่อ
โอ้โ
ญาติเห็น
โอ้โห
ห
เสี่ยงตาย
โคตรหล่อ
หลอมจิตทรงพลัง ปลดเปลื้องเปลือกนอก
ปวดเปื้องเปิดนอก
กลายเป็นเทพ
วู้
เชด
เป็นเทพแล้ว เท่ด้วยเท่มากเป็นเทพที่เท่มากค่ะ หล่อมากค่ะเทพสมุทรองค์ใหม่
เช
เอ้ยบินมาสิครับไม่เดินแล้วนะเป็นเทพ
ด
อันนี้คืออะไรอ่ะอุอาวุธเขาเหรอ
ถังซาน สำเร็จก้าวทดสอบแห่งเทพสมุทร
รางวัลอะไรอ่ะ ระดับร้อยไงลืมไป
เข้ากับเทพสมุทรได้โดยสมบูรณ์เทพสมุทรปรากฏกาย
โอ้ โห
วงแหวนวิญญาณเพิ่มอายุบำเพ็ญห้าหมื่นปี
โว้โอ้แดงหมดเลย
ใช่แดงแล้วทอง แดงแดงแดงแล้วก็ทอ้งอันสุดท้าย
โอ
ฝั่งนี้ล่ะแดงหมดเลยเหมือนกัน
เออ
อันสุดท้ายเป็นแดงเหมือนกันอู้
โอ้อุ้ย ฉีกอะไรวะนะ
ท่านเทพเมตตา ถังซาน น้อมรับภารกิจ
อู้ โคตร smart man handsome
โอ้โห
หล่อเกิน
เชด
ทุกคนมาดูเทพองค์ใหม่หล่อมาก บอกชาวบ้านมาดู เทพองค์ใหม่หล่อมาก
สำเร็จแล้วสินะถังซาน
เอาเขาอยู่นี่แล้วนี่
เอา
ไม่ทำให้ข้าผิดหวัง
อย่าตกหลุมรักเทพอะสิอย่าตกหลุมรักเทพล่ะเห็นหน้า
เขาอยู่เกาะ บีบีตรงถึงไหนแล้ว
ก้าวการทดสอบแห่งเทพอสูรจะเริ่มขึ้นแล้ว
อืม อ้าว
ปีปีตง เจ้า เตรียมพร้อมแล้วหรือ
พร้อมหรือยัง
อ้าวทางนี้เป็นอสูรว่ะ
ยัง
ใช่อสูร
โอ้ย ไม่จะยอมกันไม่ได้เลยใช่ไหมจะต้องแบบผ่านทดสอบเหมือนกันเหรอ
ใช่ เขาสองหนึ่งไงทีเนี่ย เออถังซานจะสู้ได้ไหม
นั่นน่ะดิ ไปเอาซีหลวซิงหลัวมาอีกวะ
วงแหวนที่เก้าของคอนห้าวเทียนอยู่ในระดับเทพแล้วงั้นเหรอ
อืม
คงเพราะได้จากราชาวานปีศาจทะเลลึก เดิมทีอีกก้าวเดียวมันจะได้เป็นเทพแล้ว บวกกับข้าสืบทอดตำแหน่งเทพสมุทรสำเร็จแต่ว่า ทำไมวงแหวนถึงเป็นสีแดงทองเหมือนเขตแดนซิวหลัว
อืม
ไม่เป็นสีฟ้าทองอย่างที่วงแหวนล้านปีเป็น
เฮ้ยมันเป็นลูกครึ่ง
ฟ้าทอง
ช่างเถอะ
วงแหวนล้านปีเป็นฟ้าทอง
แค่ไม่มีผลต่อการสืบทอดเทพสมุทรก็พอ
เฮ้ยมันมีปริศนาตรงนี้อยู่
ถึงเวลา ไปเจอพี่น้องของข้าแล้ว
ว่าทำไมคอนถึงยังเป็นซิงหลัวอยู่เพราะว่า ลูกครึ่งว่าคอนเป็นของคุณทวด เฮ้ยเขาจะเป็นสองอย่างฉันว่าเขาเป็นซิงหลัวเนี่ยซีซีหลัวหรือซิงหลัวนะ
เออ เนาะในด้านขวาเออ
ด้วยแน่ๆเออเขาก็เลยต้องมีสองพลังแน่เลยเป็นเทพสองฝั่ง
เออก็เลยเออเขา
แต่ใส่ควบคุมได้ไงแต่ซิงหลัวที่ควบคุมได้
เขาวางไว้แล้วว่าสองต่อหนึ่งมันจะสู้ยังไงได้ก็ต้องเป็น
ใช่
ใช้สองอันเลย
ข้ากลับมาแล้ว
ใช่
เออ
เสี่ยวอู่
เพราะเขาบอกว่ามันแปลกตรงที่มันไม่เปลี่ยนเป็นสีเหมือนอันอื่นอะมันเป็น
เยี่ยมไปเลย พี่สารจะเป็นพี่สาร ข้า
อืม
สีแดง
นึกว่าพอพี่สารเป็นเทพแล้วข้าจะเอื้อมไม่ถึงพี่สารแล้วซะอีก
<laughs>
เจ้าอ้วนนี่เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนเช่นนั้นเหรอ
เออคือ
ไหน เฮ้ยเป็นเพื่อนกับเทพอ่ะ
พี่ก็คือพี่ พี่จะเป็นเทพสมุทรหรือไม่
ก็รู้ว่าเพื่อน
ก็ยังเป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดนะ
เหมือนมาคนละงานกับเพื่อน โอ้โห
และเป็นคนที่รักเจ้าตลอดไป
โอ้
เหนอ
พี่อ่ะ
ท่านเทพข้างรักสุด
ฮะ
เสียว
เออเสี่ยวอู่ได้รางวัลอะไรบ้างอ่ะอยากรู้
สำเร็จระดับสูงสุดหนึ่งทดสอบเคียงข้างจนสำเร็จการสืบทอดเทพสมุทรมอบรางวัลสะสมเพิ่มระดับพลังวิญญาณขึ้นสิบระดับ
โห
โว้
อายุบำเพ็ญวงแหวนวิญญาณ สองพัน ปีวงแหวนเทพประธานสามวง
โอ้
ใต้มู่ไปจูจูชิงมาหวงจิตอ้าวซื้อขานิ่งหลงหลงช่วยเหลือในการสืบทอดมอบวงแหวนเทพประธานหนึ่งวง
วงแหวนไหม ให้วงแหวนเทพประธานอีก
เสี่ยว
โอ้โห
โอ้โห
จะได้วงแหวนเทพประธานสามวงเลย
ข้าแปลกใจเหมือนกัน เคียงข้างพี่จนสำเร็จ น่าจะได้แค่หนึ่งวงเหมือนคนอื่นๆสิ
อืมผู้อาวุโสปัวไส้ซีเคยบอกว่าพอเข้าร่วมพลังวิญญาณจะเลื่อนระดับไม่ได้จะได้รับวงแหวนเทพประธานหนึ่งวง อาจจะสะสมมาตั้งแต่ตอนนั้นก็ได้นะ
แล้วก็ ตอนที่เจ้าผ่านการทดสอบพลังติดขัดไม่เลื่อนระดับ ถึงได้รางวัลพิเศษเพิ่มมา <laughs> เพราะงั้น จึงได้วงแหวนเทพประธานสามวง เสี่ยวอู่ ยินดีด้วยนะ
แต่จากระดับข้าในตอนนี้ ดูดซับวงแหวนเทพประธานสองวงก็พอ ส่วนอีกวงที่เหลือ อืม เก็บไว้ให้จีเสียงเสร็จท่านดีไหม
จีเสียงสิทธิ์ท่านเอ้ามันให้กันได้ด้วยเหรอ
หืม <laughs> ของขวัญไงหลับตาไหม
เออ มันให้กันได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
เขาไม่กินข้าวกันเหรอ ไม่เคยเห็นเขากินข้าวกันเลย
อืม ซึมซับวงแหวนเร็ว โอ้โหพลังขึ้นไปอีก
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวอ้าว
เสี่ยวซาน ข้าได้รางวัลใหญ่อะตอนดูดซับวงแหวนเทพประธานเสร็จมีน้ำเสียงอบอุ่นดังขึ้นมาในหัวข้า
เอ้าซื้อคาเจ้าได้เป็นราชธินานามพรหมยุทธ์สายอาหารก่อนอายุ สี่สิบ ปี ข้าเทพภักษาขอประกาศว่าเจ้ามีสิทธิ์สืบทอดตำแหน่งเทพภักษา เจ้าจำเป็นจะต้องเพิ่มพลังให้ถึงระดับ เก้าสิบเก้า ถึงจะเริ่มการสืบทอดเทพภักษาได้
แสงเมื่อสักครู่นี้คือเทพภักษาเหรอ
พักษา
ที่เป็นราชธินานามสายอาหารคนแรกในประวัติศาสตร์เชียวนะ <laughs> ดูเหมือนข้ามีโอกาสได้เป็นเทพแฮะข้าจะได้เป็นเทพแล้วหลงหลง ถ้าข้ากลายเป็นเทพ แล้วหลงหลงล่ะ
ถังซานก็ไม่ต้องให้ใครสืบทอดจบนะ
เสี่ยวอ้าว
ใครเป็นไรอีกฝั่งนั้น อ๋อหลงหลง
หลงหลง ดูซับวงแหวนแล้วใช่ไหม ได้ผลยังไงบ้าง
พี่ซาน หลังจากข้าดูดซับวงแหวนแล้ว มีเสียงผู้หญิงบอกว่าเป็นเทพเก้าสีสันดังขึ้นในหู ว่ามีวิญญาณยุทธหอแก้วเก้าสมบัติเหมือนข้า ให้ข้าสืบทอดตำแหน่งเทพ
อ้าว
แต่ก็ไม่อยากสืบทอดอะไรทั้งนั้นเพื่อที่จะให้ได้อยู่กับข้าเสี่ยวเอ้าต้องพยายามอย่างหนัก ข้าไม่อยากให้เกิดเรื่องซ้ำรอย ถ้าไม่ได้อยู่กับคนรัก ได้เป็นเทพแล้วยังไงล่ะ
หลงหลงจ๋า
เสี่ยวเอ้า
ถ้าวันนั้นมาถึง เจ้าไม่ต้องละทิ้งเพื่อข้านะ เจ้ามีอนาคต ที่ดีรออยู่ ข้าจะไม่ใช้ความรักของเรา ขังเจ้าไว้ในแดนมนุษย์
เสี่ยวเอ้า
หลงหลง
จะได้เป็นเทพกันหมดเลยเหรอเนี่ย
อย่าอย่าร้องสิ
อืม
<laughs>
ข้าเพียงแค่
สุดท้ายได้เป็นเทพกันหมด
สมมุติเอง
เออ
เออเมื่อกี้เทพภักษาก็เรียกข้า พอถึงระดับ เก้าสิบเก้า ข้าจะเริ่มการสืบทอดเทพนั่นก็แปลว่า พวกเราสองคน จะได้เป็นเทพไง อืม
อืม
เอออ๋อ <laughs> หลงหลงแบบนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันไง
ข้าถูกใจเรื่องเจ้าแค่ไหนรู้บ้างไหมเนี่ย
<laughs> ข้าผิดเองข้าผิดเอง
นี่นะ
มีใครอีกไหมจะได้เป็นเทพ
โอ้ยวงแหวนแสนปีว่ะ
โอ้โห
เทพอัคคี
<laughs>
โอ้โห
ว้าว
เอาไม่ได้
หลงหลง
ทำดีมาก
ดูดีว่าเสี่ยวอูจะได้เป็นเทพปะ
นั่นน่ะดิ
เทพแห่งสรรพสัตว์
เสี่ยว ดูซับวงแหวนเทพติดต่อกันสองวง ร่างกายเจ้าอาจจะ
เออ ช่วยหน่อยเออ
พี่ เชื่อใจข้า
เสี่ยวอู่ ข้าอยู่ข้างหลังเจ้านะ
ได้
เสืออูทำสำเร็จ
อืม
ยินดีด้วยเสี่ยวอู
แสนปีสองวงเหรอ
อืม
ใช่
โอ้เขาให้วงแหวนแสนปีเลยเหรอรางวัลนะ
ใช่
สุดยอดเลยว่ะ
แล้วแต่ที่แบบเหมาะสมแม้กับตัวเองอ่ะให้เลยวงแหวนประทานพรอ่ะ
อืม อืมดีมากเลยอะ
อืมไม่ต้องไปหาเนี่ย ถ้าลูกอันนี้ตกไปอยู่ในมือปีปีตรงนี้เรียบร้อยนะ
ใช่โว้
มาหงจิตระดับ เก้าสิบสาม พรหมยุทธ์พญาหงส์สายโจมตี
จูจูชิงระดับ เก้าสิบสาม พรหมยุทธ์วิลานโลกันสายโจมตีว่องไว
ไต้บูไประดับ เก้าสิบห้า พรหมยุทธ์พยัคฆ์ขาวสายโจมตี
นิ่งหลงหลงระดับ เก้าสิบสี่ พรหมยุทธ์เก้าสีสันสายช่วยเหลือ
เอ้าซือคา ระดับ เก้าสิบสอง พรหมยุทธ์อาหารวิเศษสายอาหาร
กระต่ายละชอน
เสี่ยวอูระดับ เก้าสิบหก พรหมยุทธ์อรชรสายโจมตี
ถังซาน ระดับหนึ่งร้อย เทพสมุทร
ไหน
โอ้โห
ชัดนะ
วิกฤตด่านเจียหลิงยังไม่สงบเรียบร้อย
ของแท้
ศึกข้ากับเจียเร่นเสวียยังไม่ยุติ สหายข้า เราต้องหยุดฝึกฝนที่นี่ต่อไปก่อน เพื่อเตรียมรับ ศึกสมรภูมิสุดท้าย
ที่สุดท้ายที่ด่านเจียหลิงที่เดิม <laughs> ที่ยาวนาน
โอ้โหส่งสัญญาณเหรอถังซาน เห็นบ้านเสียเปิง
เอ้าฟ้าอะไรเรียบนั่นจะเพิ่งมองฟ้า
เอ้าป้าอะไรวะเนี่ยรีบกลับรีบกลับงี้บอ
<laughs> บอลาเขารู้หมดเลยเขารู้กัน
ถ้ามาถึงนี้พี่เสียก็ต้องรู้แล้วนะ
สำเร็จแล้ว นี่ไงรู้แล้ว รู้หมดทั้งพระนครแล้ว
ทั้งโลกอะ อ๋อพ่อพี่ไต้นี่ อ๋อสำนัก
รู้หมดเลยสัญญาณไปไกลเหลือเกิน
โรงเรียนนี่อยู่โรงเรียน นะภูมิใจนำตีเมื่อกี้นี้
<laughs> ทำไมต้องมาใส่กันด้วย
ยังมีไฮไลท์อีก
ฮะ
อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ
ไฮไลท์อะไรอ่ะ หลอกให้ดู คิว อาร์โค้ดไฮไลท์ ถือว่าไหม
ไม่รู้ อะไรเลยวะ โอ
อ๋อฝั่งปีปีต้รง
อยากเป็นอสูรเหรอ อ้าวเหมือนกันวะ เอาสิ
มารจะสู้เทพอยู่เหรอ
อันนี้คือหนึ่งในสามเลยนะน่าจะมี
เอาเหรอ
ดีมาก
ของปีปีตงด้วยอ่ะ
อ๋อ
ใช่
มีพวกเจ้าคอยช่วย ด่านเจียหลิง จะกลายเป็นสุสานฝังศพของทุกคน
ทุกคนเลยนะ
ดูตัวเอง